ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นปีมะเส็งงูเล็กเทพไท้ส่วย หรือเทพดูแลประจำปีมีทั้งหมด หกสิบ องค์ในปีจีนนี้ เทพไท้ส่วย หรือเทพดูแลประจำปีอยู่อันดับที่ สี่สิบสอง ขุนพลโกโวซุยไต่เจียงกุง เทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีอิกจี กัสซิงอิกจีฮกเต็ง ห้วยไฟในตะเกียงเทพคุ้มครองดวงชะตาเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีอิกจีธาตุไฟดังนั้น งูปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า คืองูธาตุไฟพลังอิม หรือเรียกว่าไฟอ่อนก็ได้ตามหลักโหราศาสตร์จีน เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ปีมะเส็งถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาที เป็นปีมะเมียม้าปีนี้ ปีมะเส็งอิกจีคนที่เกิดมะเส็ง กุนวอกชาว เป็นปีชงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้ เดือนจีนมี สิบสาม เดือน โดยมีเดือนหกจีนสองครั้ง ครั้งแรกเริ่มวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่สอง เริ่มวันพฤหัสบดีที่วันที่ เจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบหก ใครนับปีเดือนจีน คนที่เกิดเดือนหกจีนปีนี้ ก็ต้องฉลองวันเกิดสองครั้ง ก็ต้องทานหมี่วันเกิดสองครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า คนที่เกิดเกิดมะเส็ง กุนวอกขานเป็นปีชงควรไปไหว้เทพไทยสวยเทพรักษาประจำปี ต้องปัดสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาราศี ปัดออก สิบสาม ครั้งตามกำลังเดือนประจำเดือน คำทำนายแบบภาพรวมคนเกิดปีมะเส็ง งูเล็ก ตามแบบนักกษัตริย์จีนในพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ ถือว่าดวงชะตาคนเกิดปีนี้เป็นปีชงที่เรียกว่า สวยคัก หรือเรียกว่านั่งทับตักราชา เทพพิทักษ์ประจำปีต้องโทษจะได้รับโทษดีร้ายมากน้อย ให้ดูปฏิทินหนึ่งร้อยปีที่ลงไว้ให้ดูสีว่าร้ายดีปานกลางแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามการนั่งทับไท่สวยเอี๊ยะถือว่าเป็นการไม่เคารพ ดังนั้นในปีนี้ จึงควรระมัดระวังตัวในด้านอันตรายและเพศภัยต่างๆ ปัญหาด้านสุขภาพ การบาดเจ็บ เลือดตกยางออกด้านข้อพิพาท ด้านการเงิน จะพบความยุ่งยากลำบากใจปีนี้ จะมีอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนโดยไม่ทราบสาเหตุ เรื่องราวต่างๆไม่แน่นอน ระวังการหักหลัง โดนแทงข้างหลัง การนินทาว่าร้ายโดนใส่ร้ายใส่ความแต่ในดี ก็ยังมีร้ายในร้ายก็ยังมีดีปีนี้ ยังมีเทพเจ้าที่เข้ามาช่วยปัดเป่าเพศ ภัยอันตรายออกไปอยู่องค์หนึ่ง ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีที่จะร้ายทั้งหมด หรือดีทั้งหมดทุกอย่างมีสองด้านเสมอในด้านการงาน จึงควรระมัดระวัง ใส่ใจการทำงานอย่าผิดพลาดตรวจทานดูตรวจด้านเอกสาร และคอยระวังเรื่องบริวารคนรอบข้าง ด้านการเงินก็ควรระมัดระวังการใช้จ่ายไว้ด้วย ปัญหาด้านสุขภาพ โรคเก่าอาจจะกลับมากำเริบใหม่ ดังนั้นในปีนี้ควรจะไปไหว้เจ้าพ่อมังกรเขียว หรือแชเล่งเอี้ยกรุงเทพ มีที่วัดทิพวารีวิหาร ตลาดเก่า ซึ่งเป็นเทพรักษาประจำนักษัตรปีมะเสง งูเล็ก ไปไหว้เทพเจ้าไทสวยเอี้ยเทพเจ้า จรรักษาประจำปี เพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา เสริมดวงชะตา เสริมสิริมงคล ให้ตัวเองจะได้มีโชคดีมากขึ้น โดยการไปซื้อชุดฝากดวงอธิษฐาน แล้วปัดตัวเองตั้งแต่หัวจดเท้าปัดออก สิบสาม ครั้ง ควรจะไปไหว้เทพเจียงไท่กง หรือไท่กงตกปลาตั้งอยู่ที่ตลาดสีทองคำดินแดงควรไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูวิธีแก้เคล็ด ดวงการเสียทรัพย์หากระเป๋าตังค์สักใบ ใส่เงินสักหนึ่งร้อยบาท แล้วแกล้งทำหล่นให้คนอื่นเก็บไปใช้อยากแกล้งทำหล่นแล้ว คนอื่นเอามาคืนนะ เสียเคล็ด ถ้าเอาเงินไปทำบุญ เขาไม่เรียกว่าเสีย เพราะเราได้บุญ การเสียคือสิ่งที่เราไม่ได้ประโยชน์กลับมา จึงเรียกว่าเสีย คงเข้าใจตรงกันนะควรไปขูดหินปูนได้ เลือดยิ่งดีจะบรรเทาโชคร้ายด้านอุบัติเหตุ เลือดตกยางออก และได้ประโยชน์ฟันสวยสะอาด ให้ทำความดี กับพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูง อายุทำบุญใส่บาตรกับพระมีอายุกว่าเราแล้ว คุณจะประสบโชคใส่บาตร ทำบุญ ทำทานบริจาคโลงศพ นั่งสมาธิ ตามต่างจังหวัด ก็สามรถไปไหว้เทพต่างๆ มีตั้งอยู่ หลายๆวัดจีนหลายๆศาลจีน ก็มีโดยส่วนใหญ่หาของมงคล ป้องกันตัวเสริมสิริมงคล เช่น แหวนหยกจี้หยกมาติดตัว ก็ดีหยกเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง สามรถรับเคราะห์ แทนเจ้าของได้ส่งเสริมโชคชะตาได้ การทำนายทั้งหมดนี้เป็นแบบภาพรวมเท่านั้น เพราะบางคนอาจไม่ดีอย่างมาก แต่บางคนไม่ดีเพียงเล็กน้อย เพราะดูแค่หลักปีเท่านั้น เพื่อเป็นแนวทางดำเนินชีวิต การทำนายที่ถูกต้องแม่นยำเฉพาะบุคคลยังต้องอาศัย ปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดเวลาเกิด และสถานที่เกิดก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของการทำนายด้วย แม้แต่ฝาแฝดที่เกิดปีเดือนวันเวลาเดียวกัน ยังมีดวงชะตาต่างกันเลย เป็นการคำนวณอีกแบบหนึ่งขอจบคำทำนายคนเกิด ปีมะเส็งงูเล็กไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน
ลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆในตอนต่อไปค่ะ